ก็ให้เราเข้าไปที่ Magisk ก่อนนะครับ เข้าไปแล้วเราต้องไปทำการซ่อนรูทก่อน กดที่รูปเฟืองมุมบนขวามือ เปิด Hide Magisk เนี่ยครับ แล้วก็กดซ่อน Magisk Manager ชื่อจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมจะ ตั้งง่ายๆแล้วกัน แล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับ มันก็ใช้เวลานิดนึง ก็มันก็จะ เด้งออกไปนะครับ ก็ ขึ้นหน้านี้มาก็กดตกลงไปเลย แล้วก็ขึ้นมาหน้านี้เราก็กดยกเลิกไปก็ได้ ปึ๊บ ให้เรามาที่หน้านี้ กด เนี่ยครับ เดี๋ยวตามทันไหม มันรูปโล่ กด Magisk Hide แล้วก็ ติ๊กที่โรบินฮูด ถ้ามันแค่ครึ่งเดียวอย่างนี้ให้ติ๊กไปที่ตรงนี้ แล้วก็ติ๊กข้างล่างด้วย ลองดูว่าเข้าได้หรือยัง ยังเด้งอยู่นะ ถ้ายังเด้งอยู่ให้เราเข้าไปที่ FK อันนี้ก็เป็น FK ที่ผมล็อกรหัสไว้นะ เดี๋ยวผมใส่รหัสแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เข้ามาหน้า FK แล้ว ให้เราไปที่ขีด3ขีด กดล่างสุดคำว่า อะไรเนี่ย Build Pro Edition แล้วก็พิมพ์ rodebuggable ro.de แล้วก็ไปเปิดมัน ไหนลองดูว่าได้หรือยัง ไม่ได้ก็ อ๋อ ลองเป็นศูนย์ดู เข้าได้แล้วนะครับ ก็เข้าโรบินฮู้ดได้แล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ